ที่สองตกลงไป ครับ มันแสนจะ
ต่อไปเนาะทีนี้เนาะ นะครับ
คือราคาที่ถูกนั่น
ครับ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  อันนี้ อันนี้
พี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรมากันหลายๆนะครับตอนนี้ต้องใส่พีพีไปมาช่วยกันย่ำลำไยเลยครับมาช่วยกันครับช่วยกันเลยครับมาหลายๆคนนะครับ มาเข้ามานะครับมาเข้ามาหลายๆคนนะครับ นะครับ เมื่อมันเป็นราคาพี่น้อง
ก็เดี๋ยวขออนุญาตน้อยเป็นทางการของเกษตรกรทีวีไทยแล้ว จะออกมาเป็นเลขบัง เลขของเราเหมือนเดิม
ท่านประธานครับ ลองละครจบ
อันนี้
นะครับ
นี้เขาคาดว่า
อันที่ทำธุรกิจอยู่ในอำเภอของเรา แต่เดี๋ยวนี้พี่น้องบอกว่าท่านทหารเข้าไปเทศบาลตำบลขุนวงกันบอกว่าพูดไปไม่ได้เอาแหละไอ้ไว้เขาจะโวยกัน
รถกลับมาเพื่อออกเพราะว่าต้นไฟดังเข้าไปเยอะออกไป
พุทโธกว่าจะฝึกมาเนี่ย ดำขี้ดินก็ได้ ที่ไทยประเดี๋ยวนี้จะออกทีวี เกษตรกรนะครับคือเกษตรกร นะครับมาอยู่ด้วยกันนี่หมดนะครับ เออ อยากกินข้าวบ่เป็นอย่างของหวดลำไย